ยายน้องเดนิวก็สวัสดีค่ะ ทักทายกับน้อง สำหรับเราเราไม่เคยทำมาก่อน เราก็ศึกษาเรียนรู้อิหยังก็ตามสร้างทุกอย่างเราไม่เคยทำหรอกเนาะ ไผสิเคยเฮ็ดอิหยังก็ได้ เกิดมาเราก็เรียนเอา โรงเรียนก็ไปฝึกเอาเรียนเอากันตั่ว กอไก่ก็ฝึกเอา อือ เอาไปเอามาก็ขาก็แฮ่งสั้นสั้นแล่นเกือบบ่ทันพี่น้องเอ๋ย <laughs> ร้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ย มาร้อนมาเอาแต่ละค่ะ บรรทงดบทก็สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคนเช่นกันค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะ เข้าสู่ <laughs> สวัสดีค่ะพี่มาร์ค สวัสดีค่ะ เฟซบุ๊ก สวัสดีค่ะท่านดีเออาร์น้อง น้องสมเพียร สวัสดีคุณพี่ ถึง อ่า ถึงไรจ้า โอ้ย เว้าใหม่เด้อ เพิ่นว่าซั้น เราก็บ่ได้ไปเบิ่งเนาะ เพิ่นนั่นถือโทรศัพท์ตลอด เพิ่นเช็กเบิ่งตลอดแต่ละมื้อแต่ละมื้อน่ะ เพิ่นก็ได้สีนาหอมเนาะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ คนสวยมาแล้ว ฝนตกอยู่บ่ทางพู้น สวัสดีจ้า ไผสิเคยเฮ็ดอิหยังก็ได้ เกิดมาเราก็เรียนเอา โรงเรียนก็ไปฝึกเอาเรียนเอากันตั่ว กอไก่ก็ฝึกเอา อือ เอาไปเอามาก็หกเดือนขึ้นไปไม่เป็นไรค่ะ มีวิตามินนำเด้อ ปลาแดกก็ได้ แต่ขอให้ปลาแดกครบอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไปจ้า น้องเทียนทอง สวัสดีค่ะ ไม่ น้อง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  เชิญข้างในนะคะ ทักทายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณยายจ๋า เป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ทักทายคุณน้องสุมาลีค่ะ ทักทายเอากันเนาะ โดนๆพอหน้ากันเนาะ ขอให้เฮงๆปังๆ ขอบคุณมากค่ะ คุณพี่จ๋า ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ อืม กินกาแฟก็ได้นะพี่เนาะ ต้มน้ำขึ้นกลางบ้านพุ่นน่ะ อือ ได้ปั้นข้าวปลาแดกใส่ ย่างเข้ากลางบ้านจ้ำเบ๊ะจ้ำเบ๊ะ <laughs> ปานนั้นก็ตูโหลอยู่เดะ บ่ได้กินปิดทรงปิด มันจะค่อยสิบ่ผิดกฎเพิ่นว่าซั้น โอเคจ้า รวยๆทุกคนนะครับ รวยนำกันจะรวยนำกันจ้า เวลาหน้าที่ไปนำกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สะสมหน้าที่ พี่น้องท่านใดยังขาดหน้าที่ก็ให้รับได้ไปนำกันได้พี่น้องเด้อ สองตายายห่มเบาะ เธอดีใจ ยายว่าซั่น ขอบคุณหลายๆเนาะ แล้วก็คุณพี่เป็นเพื่อน อืม มันจะค่อยม่วน ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวกันยังว่าไปพุ่นกินเหล้ามาพี่กินกับแกล้มกันยังว่าเนาะ เนาะ อ่า ขออนุญาตเตรียม เตรียม เปิดบ้านขึ้นเวทีเนาะคุณเนาะ ตกพอดีพอรินรินจ้าสองตายายหุ้มบอกว่าฝนตกพอรินรินเนาะอืมดีจ้า สองตายายหุ้มเบาะทักทายกับคุณน้องทิพย์ สวัสดีครับคุณพี่บรรทง สมาน สวัสดีค่ะ คุณน้องแดงเนาะ อ่ารักรักเหมือนเดิมค่ะน้องแดงว่าขอบคุณหลายๆค่ะ กุหลาบบอกว่าสวัสดีจ้าส่งกำลังใจให้จ้าคู่ครับผมโอ้จ้าจ้า น้อง อ่าลูกสาวแม่มดสวัสดีค่ะ น้องสุมาลีทักทาย คุณกมลทิพย์ค่ะเนาะ <laughs> คำไหนพูดผิดก็ต้องขออภัยนะจ๊ะ งานนี้ต้องไปด้วยกันให้ถึงจุดหมายปลายทางของนี้ก็โอ้ยเขาทา มีบ่อป่าของเพิ่นโอเคล่ะของเพิ่นนั่นพอดีคันได้ซ้ำนั่นก็พอดีแล้วมีบ่อปลาไว้แต่สมวน หืมเอิ้นเพิ่นชื่อเพิ่นก็ผิดก็ประทานอภัยเด้อสมวนเถายาขอให้ผ่านไวๆนะคะโอ้คุณสมานเนาะ ทักทายคุณสมานเนาะ ยินดีที่รู้จักก็สันเนาะน้องสุมาลีทักทาย ลูกสาวแม่มดก็สวัสดีต้องตื่นขึ้นมาต้องใส่ก่อนกาแฟ <laughs> เป็นธรรมเนียมเพิ่นว่าตัวสวัสดีค่ะคุณพี่ออนจ๋าคนสวยของน้องกินเนาะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่น โอเคแล้วพี่น้องเฮา ชาวไร่ชาวนา คันผู้ใดบ่หากะแฮงสั่นๆแล่นเกือบบ่ทันพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมาฮ้อนมาเอาแต่ละน้ำโซดาหั่นจ้ะ <laughs> ได้กินได้กินนั่นทุเรียนว่าไงเนาะน้องสุมาลีเนาะ <laughs> มาพี่กินทุเรียนยาย ยายน้องเดนิวก็สวัสดีค่ะทักทายกับ น้อง ทักทายคุณน้อง สุมาลีค่ะ ทักทายเอากันเนาะ โดนๆพ้อหน้ากันเนาะ บ้านก่อน ผู้ใดหลังบ้านสะอาดก็ดีใจนำแต่ว่านี่ต้องเคลียร์ซะก่อนหลายหลายสวัสดียามสายใกล้จะเที่ยงวันนี้ว้าสวัสดีจ้าวันนี้แดดแจ่มค่ะแม่นน้องจ๋า แดดแจ่มแฮงสวัสดีค่ะคุณยาย คมศิลป์สวัสดีค่ะเด้อน้องสุมาลีก็ทักทาย ทักทาย ทักทายไปน้องสุมาลี ทักทายเพื่อนเพื่อนผู้รับชม เพื่อนเพื่อนชาวโลกทุกๆคน เพื่อนเพื่อนที่ผ่านมาผ่านไปส่งกำลังใจ กดไลค์กดแชร์หนึ่งโอ้ยแซ่บ <laughs> มกใบตองเด้ เออมกใบตองใบตองใบตองกรุงหรือตองอันนั้นก็ได้ ชั่วโมงต่อไปเนี่ยบ่จ้า โอเคโอเคได้ตามหา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะอาสู้สู้น้องตุ้มบอกบอกก็สวัสดีค่ะ ทักทายกับคุณพี่ออนจ้า คุณพี่ออนคนงาม สาวอุดร อุดรบ้านก่อน ผู้ใดล้างบ้านสะอาดก็ดีใจนำแต่ว่านี่ต้องเคลียร์ซะก่อนหลายหลายสวัสดียามสายใกล้จะเที่ยงวันนี้ว้าสวัสดีจ้ามันค่ะไปผู้เดียวบ่ม่วนคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายสามคนกลับบ้านได้สบายสี่คนก็เด้ออ้ายเด้อเด้อเด้ออ้ายเด้อดีจ้าทุกคนน้องตุ่มเนาะ อ่า ลูกสาวแม่มดทักทายกับน้องตุ้มชวนม่วนจ้า คุณยายคมศิลป์ก็นางวรณี สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายค่ะเชิญข้างในเนาะพี่น้องเนาะ อ่ายังเกาะพลังบวกค่ะเพิ่มพลัง ใจขอบคุณค่ะสองตายายหุ้มบอกก็ทักทายกับคุณน้องสุค่ะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับกำลังใจเนาะจะเดินไปด้วยกันถึงบ้านช้างเผือกโอ้โหใช่ใช่อย่างน้อเฮ็ดหยังอยู่แต่เนาะ คุยกันถามกันไปนี่ล่ะค่ะ คุณพี่ส่งส่งกำลังใจให้นะคะพี่บรรทงขอจ้าจ้าจ้าเดินทางปลอดภัยจ้าน้องจ้าอาบน้ำ คุณน้อง ลูกสาวไม่หมดสู้สู้ไปด้วยกันจ้าจ้าจ้าพี่น้าก็ไม่ได้นะพี่น้องว่าในนี้จากกันนี่เนาะพูดผิดแล้วก็พูดใหม่ได้เนาะต้องขออภัยนะคะคำไหนพูดผิดเออใส่สีตายังซ้ำหนีเนาะอยากลงไปหน้าอยู่กับว่านี้ลงไป อืมลงไปหน้าเนี่ยบรรยากาศดีเนี่ยก็เย็นบ่ฮ้อนจ้ะ ช่องเฟซบุ๊กบรรทงดาวบทไลฟ์สดจากบ้านน้ำแท่งตำบลน้ำแท่งอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้ถ้าได้กาแฟสดๆก็โอเคนะพี่เนาะ ขัวอืม อยู่หน้าปลูกอยู่ว่าเป็น กาแฟโรบัสต้าเธอว่าเห็นจังได้ป้าเด่นว่าเป็นมามาฝึกอันฝึกอันไล่กันพะนะแอปไล่กันพะนะเธอก็เฮ็ดให้ สุวนีทักทายคนสองตายาย แม่นบ่ทักทายไปก่อนน้องสุมาลี โอ้สองตายายหยังน้อเฮ็ดหยังอยู่แต่ละเนาะ คุยกันถามกันไปนี่ล่ะค่ะ คุณพี่ส่งส่งกำลังใจให้นะคะพี่บรรทงขอให้ปังๆจ้าขอบคุณค่ะคุณน้องจ๋า ขอบคุณและขอบใจจ้า ปังๆไปด้วยกันพี่กันในเคลียร์หลังบ้านก่อนตอนนี้ ทักทายกับคุณสามวนนะคะเนาะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ฝนตกอยู่บ่บ้านเจ้าน้องล่ะ พี่น้าก็ไม่ได้นะพี่น้องว่าในนี้จากกันนี่เนาะพูดผิดแล้วก็พูดใหม่ได้เนาะต้องขออภัยนะคะคำไหนพูดผิดพี่ออนก็ทักทายกับคุณน้องสุมาลีชัยมงคล เช่นกันค่ะ คุณน้องสุมาลีก็ทักทายกับคุณพี่ สระปลาน่ะอยู่นาบ่ได้ลงไปเบิ่ง ก็ขุดสระไว้อยู่คือกันอยู่นาหั้น อยู่นาปลาเข้า แต่ไปเลี้ยงปลาธรรมชาติ มันอยู่ไกลติเถียงนา ลูกสาวแม่มด บ่ได้เห็นหน้ากันโดนแล้วเนาะล่ะเนาะ งานหยุดบ่พ้อกันบ่ตรงกันบ่เนาะ สมานว่าจั่งใด ฮอด ป. หก ก็ถือว่าสอบผ่าน คันสอบผ่านแล้วก็จั่งค่อยว่ากันไปอีกเทื่อหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณน้องนก ขอทักทายกับลูกสาวแม่มดใจดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ยายอ่าน ย้านอ่านชื่อเพิ่นบ่ถูก อ่า คุณตุ้มเนาะ น้องสุมาลีทักทายน้องน้องตุ้มเด้อ น้องตุ้มจ๋าว่าซั้น คุณยายคมศิลป์ก็สวัสดีค่ะ อ่า อิหยังเกาะ พลังบวกค่ะ เพิ่มพลังใจขอบคุณค่ะ สองตายายหุ้มบอกก็ทักทายกับคุณน้องสุเลยจ้า ตามสบาย